คุณจิราพรวัชราสมนะคะห้าร้อยบาทพันธมิตรจากกระทุ่มแบนห้าร้อยบาทคุณสมชายสุริยปราณีบริจาคเสื้อผ้ามาเมื่อเช้านี้ก็จัดการบริจาคให้ตามความประสงค์ของท่านนะคะ พี่แอลนะคะหรือเขาเรียกว่าหมอแอลของเรานั่นแหละค่ะวันเมื่อคืนนี้ทำน้ำเอมริดขวดใหญ่ทั้งหมดสองร้อยขวดแล้วก็น้ำด่างสี่ขวดบอกว่าฝากน้ำด่างให้อาจารย์ชัยวัฒน์อาจารย์สมบูรณ์แล้วก็คุณน้อยขอบพระคุณมากนะคะ นายแพทย์ไพฑูรย์นะคะกลุ่มนี้เป็นกลุ่มจากจังหวัดเลยนะคะ นายแพทย์ไพฑูรย์จากจังหวัดเลย หนึ่งพันสามร้อย บาทคุณยายเอง หนึ่งพัน บาทคุณแน่งน้อย หนึ่งพัน บาท พี่แอลนะคะแล้วก็คุณหมอบริจาคแผ่นเพลทมาให้ด้วยนะคะแล้วก็ร้านควีนนะคะให้มา หนึ่งพัน บาทคุณวรางคนางอันนี้เพื่อนรักค่ะห้าร้อยบาท คุณลำแก้วห้าร้อยบาทคุณยายพยอมห้าร้อยบาทคุณเสวียนห้าร้อยบาท เมืองเลยการแพทย์ห้าร้อยบาทป้าแต๋วห้าร้อยบาทคุณอนงสองร้อยบาท คุณปรีชาตั้งไพบูลย์สองร้อยบาทคุณสุวพีศรีบุญเรืองห้าร้อยบาทคุณสุนทรีศรีบุญเรืองห้าร้อยบาท อ่าคุณธนิตมาพร้อมกับสายฝนอีกค่ะอ่ามาพร้อมกับอ่าไอเฮียนะคะคือเจ๊จึงเจ้าของอ่าร้านกุ้ยชายอร่อยจาก นครนายกนะคะมอบให้ หนึ่งพัน บาทค่ะ คุณสิครินหนึ่งร้อยบาท ไม่ประสงค์จะออกนามมาจากภาคใต้นะคะหนึ่งร้อยบาท ไม่ประสงค์จะออกนามจากจังหวัดนครนายกยังกันนัดกันมาเที่ยว สี่พัน บาทค่ะ ไม่ประสงค์จะออกนาม จากกทมนะคะคือพี่น้องจากกรุงเทพไม่มาแต่เอาเงินมาให้ก็ยังดีนะเออไม่มาเอาเงินมาก็ถือว่าใช้ได้ไม่เป็นไรเฉย หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ทนายสามารถจากโคราช สองพัน บาทค่ะ อ่า อีกคนหนึ่งที่จะละเลยไม่ได้อยู่หน้าร้านเราโรตีกรอบดวงดีจากชลบุรีไม่อั้น สามพัน ชิ้นไม่เสร็จไม่กลับไม่หมดไม่กลับทั้งคืน เจ๊วันวันนี้มีบะจ่างแล้วก็มีข้าวราดเขาบอกว่าหมูผัดอ่า เขาอ่าผัดผัดผัดถั่วค่ะหมูผัดถั่วนะคะวันนี้เจ๊วันก็เต็มที่นะคะแล้วก็ครัวคุณอิติก็เต็มที่ อาม่าเชียงนะคะหรือเราเรียกว่าอาม่าศาลโลกเพราะว่าอาม่าหนีลูกสาวไปศาลโลกตอนไปยื่นรายชื่อกันที่ศาลโลก สี่จุดหก ก็คือ สี่หมื่นหกพัน คนค่ะตอนนั้นเราไปศาลโลกนะคะจากวันนั้นถึงวันนี้ ไม่ถึงปีนะคะ อามาเชียง หนึ่งพัน บาท และสักครู่นี้ อาอาเจ้ ครอบครัวเจ้มีทั้งหมดสี่สาวนะคะแต่ว่าวันนี้มาสามสาว ก็จะมาคุยทุกวันถ้าเจอหน้าน้อยวันนี้ขาดอะไรยันก็บอกอาเจ้บอกว่าอาเจ้วันนี้เราไม่มีน้ำไม่มีข้าวอาเจ้เลยบอกว่างั้นน้อยเอาเงินไปซื้อข้าวเหนียวนะพรุ่งนี้ หกพันห้าร้อย บาทค่ะ ค่ะนั่นคือเงินบริจาคจากเต็นท์แนวร่วมนะคะ สำหรับเต็นท์สหายนะคะ จากพิษณุโลก หนึ่งพัน บาท คุณพยอมหาดใหญ่ สองพัน บาท คุณจำเนียนสวัสดีสามร้อยบาท คุณสิริการสีทองเย็นห้าร้อยบาทคุณสวัสดิ์สามร้อยบาทคุณน้ำทองสองร้อยบาทคุณคำผาสองร้อยบาท อาม่าเจิมจิตห้าร้อยบาท ผู้ไม่ประสงค์จะออกนาม สามพัน บาทรวมทั้งสิ้น แปดพัน บาทนะคะ ตรงเต็นท์พลังธรรมาธิปไตยหรือเต็นท์สหายนะคะ สำหรับสิ่งของประกอบไปด้วยนะคะ คุณสิริการสีทองเย็นข้าวเหนียวห้าสิบกิโลน้ำดื่มสิบห้าถัง คุณวรวิมล สาบเสริมภาพกาแฟกับขนมนะคะ คุณคำผากาลสินนะคะมังคุดห้ากิโล คุณศรีพัตราปลาร้าหล่นโอ้อยากทานจังเลยน้ำพริกแล้วก็ผักสดนะคะ อ่าคุณนันทิยาหัตถวันสบู่ค่ะ กลุ่ม เอ เอส ที วี จากจังหวัดชลชลบุรีนะคะนำโดยคุณป้าทวีประกอบไปด้วยเงาะหกถุงมังคุดสองถุงนะคะ ผู้ไม่ประสงค์จะออกนามนะคะก็นำถ้วยโฟมข้าวสารและน้ำดื่มมามอบให้ทุกอย่างที่ท่านมามอบให้เราพี่น้องที่อยู่ท้องสนามหลวงต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่ มีน้ำจิตน้ำใจมามอบให้เพื่อน ซึ่งส่วนมากเป็นคนอีสานนะคะร่วมเดินทางไกลมาก็นับวันนี้ก็อีกสองวันเก้าสิบวันแล้วเท่ากับสามเดือนจริงๆเราคุยกันบอกว่าเราจะอยู่กรุงเทพไม่เกินหนึ่งอาทิตย์แต่วันนี้ ทำสถิติเกินไปแล้วเพราะว่าเราเข้ากรุงเทพในวันวันที่สามที่สนามชัยแล้วก็มาที่นี่นะคะสนามหลวงมันก็เกินนะคะเกินเกินหนึ่งเดือนไปแล้วที่อยู่สนามหลวงถามว่า เรามีจุดมุ่งหมายอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้ ท่านที่กำลังรับชมช่องสิบสามสยามไทยนะคะเป็นทีวีผ่านดาวเทียม ท่านจับตาอาจารย์ชวัฒน์ให้ดีเพราะว่าวันนี้พี่น้องรู้เปล่ามีตำรวจเข้ามา รู้ไม่รู้ ไม่รู้ต้องรู้นะต่อไปนี้ต้องหัดเป็นสกอตแล้วนะ ตำรวจท่านก็จะมีภาพภาพผู้ชายคนหนึ่งที่ถูกทำร้ายอย่างโหดเหี้ยมที่สุด หลังจากนั้นเขาก็ไปข่มขู่ที่บ้านอาจารย์ชวัฒน์ ที่เขาเอารูปมาให้ดูวันนี้ก็คือต้องการให้พี่น้องรู้ว่าใครก็ตามที่ขัดขวางเขา ในเรื่องชาติเรื่องบ้านเรื่องเมือง ก็คงจะเป็นแบบนั้นพี่น้องกลัวหรือไม่กลัว ถ้ากลัวก็นอนอยู่บ้านใช่ไหม กลัวไม่กลัว อย่าข่มขู่ซะให้ยาก คนอยู่ท้องสนามหลวงวันนี้ไม่มีอะไรต้องเสียถ้าแผ่นดินต้องเสียเรายอม โอ้โหถ้าแผ่นดินเสียเรายอม นั่นคือเสียงสะท้อนจากพี่น้องที่อยู่ท้องสนามหลวงนะคะเพราะว่าวันนี้พวกเราไม่มีอะไรต้องเสียแล้วนี่เรื่องอะไรแผ่นดินผืนสุดท้ายจะต้องถูกแบ่งเป็นของคนอื่นนะคะสำหรับพี่น้องที่อยู่ทางบ้าน ใครที่ยังไม่ออกมาท้องสนามหลวงมาเดินดูพวกเราค่ะพวกเราอยู่ที่นี่ถึงแม้ฝนจะตกพื้นจะแฉะ เราไม่เคย ถอยไหมพี่ภูไทยภู พี่ภูถอยไหม ไม่ถอยพรุ่งนี้จะสู้ไหมถ้าฝนตก พรุ่งนี้จะไปสหประชาชาติกันไหม ไปไม่ไป อ้าวพี่น้องที่อยู่ทางบ้านอย่าลืมนะคะสิบเอ็ดโมงที่สหประชาชาตินะคะสำหรับวันนี้เนี่ยต้องกราบขอบพระคุณทุกทุกท่านที่ร่วมมาให้กำลังใจพวกเราพวกเราต้องการสิ่งหนึ่งจากท่านก็คือ ความเสียสละ คนมีเงินก็อยากให้สละเงินคนมีเวลาก็อยากให้สละเวลาคนไม่มีเวลาก็ ทำอะไรดีเอ่ย ฝากฝากของมาให้เราบ้างพรุ่งนี้เราต้องการพาเลทหนึ่งอย่างสองข้าวสารสาม ต้องการอะไรป้า ป้าบอกว่ามีแต่น้ำฝนมันกินไม่ได้น้ำขวดไม่เหลือแล้วนะป้านะป้าก็มาเอาขวดใหญ่แล้วก็ไปแบ่งกันนะป้านะ ได้ไหมคะ มันไม่มีขวดเล็กเนาะ เอ่อก็อยากให้ทุกคนนะคะถ้าคนไหนเต็นท์ไหนขาดน้ำตอนนี้อยู่ที่แนวร่วมมีน้ำเอ็มเรดจากคุณหมอแอล เป็นน้ำขวดลิตรใหญ่อะเราก็เอากลับไปที่เต็นท์แล้วก็แบ่งกันดื่มนะคะดื่มคนละนิดคนละหน่อยเพื่อสุขภาพคุณหมอแอลจะได้สบายใจนะคะเรามีให้แต่ห้ามดื่มคนเดียวนะ ดื่มคนเดียวได้ไหมเอ่ย ไม่ได้ดื่มไม่หมดนะคะก็อยากจะฝากถึงพี่น้องทุกๆคนมีเรื่องราวทุกข์ร้อนใจก็นำมาบอกกล่าวกันบ้างเพราะวันนี้ก็ รับหลายเรื่องบางคนก็บ่นว่า พี่ พวกผมไม่มีพาเลทเลยผมจมน้ำบางคนมีพาเลทแล้วไม่แบ่งเลยเราอยู่ที่นี่เราจะต้องอะไรกันคะ แบ่งปันเนาะแบ่งปันเป็นไหม เออเป็นเอออาหารเรายังแบ่งปันกันเลยถ้าเรามีพาเลทเหลือก็แบ่งมาบ้างเพราะด้านข้างนี่ฉันจมน้ำวันนี้ถ้าไม่มีแขกนอนตรงนี้ก็จะชวนมานอนด้วยกันอยู่หรอกตรงนี้เต็มหมดค่ะวันนี้จองหมดแล้วนะป้านะ อ่าไม่เป็นไรเนาะ อ่าพรุ่งนี้เราหวังว่าของที่เราต้องการวันนี้นะคะคงจะหลั่งไหลมาให้เราเราก็จะรอรับน้ำใจหนึ่งพาเลทสองข้าวสามน้ำแต่เรื่องอาหารเราไม่กลัวอย่างน้อยโรตีคืนนี้เราไม่อั้นขอเสียงปรบมือให้โรตีหน่อยค่ะ ค่ะสำหรับรายการสำหรับของดิฉันนะคะรายการวันนี้ก็คง จบลงเพียงแค่นี้ต่อไปก็จะให้น้องพัชชา น้องน่ารักมากวันนี้นะคะเกือบมาไม่ทันเพราะว่าฝนตกรถติดยังดีเพราะว่าเราไม่ไปจับปลาเหมือนถนนสุขุมวิทเมื่อวานนี้มีการจับปลาบนถนนนะคะค่ะกลับลาไปก่อนนะคะพรุ่งนี้เจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
ก็กลับมาพบกับพัชชานะคะ แล้วก็เวทีที่ท้องสนามหลวงค่ะ เวทีเดินทางไกลกอบกู้ราชอาณาจักรไทยนะคะ ช่วงนี้ค่ะเราจะมารับฟังการปราศัยจากสหายชัยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับสหายชัยด้วยนะคะ ทุกท่านขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน และพี่น้องที่ท้องสนามหลวงที่เคารพรักทุกท่าน ผมสหายใจหรือสุชาติศรีสันนะครับ พบกับท่านผู้ชมอีกซึ่งวันนี้ก็มี ประเด็นมีเรื่องที่จะต้อง นำเรียนพี่น้องท่านผู้ชม และพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศและทั่วโลก ว่า มีเรื่องอะไรที่จะต้องทำความเข้าใจและก็นำเสนอข้อมูล พี่น้องที่เราครับวันนี้ก็เป็นอีกวัน ที่เราได้ เดินทางไป จะใช้คำว่าดาวกระจายก็คงไม่ผิดนะครับ หรือว่าจะใช้คำว่าเราไป ปฏิบัติภารกิจ ซึ่งเป็นหนึ่งในขั้นตอนของการ ทำการเพื่อให้ได้มาสิ่งที่พี่น้องมวลมหาประชาชนต้องการ นั่นก็คือ เราไปยื่นหนังสือ พร้อมอ่านแถลงการ ต่อสื่อมวลชน ต่อหน้าสื่อมวลชนที่ จุดแรกนะครับคือศาลฎีกา หลังจากนั้นพี่น้องจำนวนมากมายทั้งรถยนต์และเดินเท้าก็ไปที่ กองทัพบก แล้วก็ไปที่ กองบัญชาการทหารสูงสุด กองทัพอากาศ และกองทัพเรือ ทั้งหมดนั้นก็ได้รับการต้อนรับด้วยรอยยิ้มมันเป็นมิตรบรรยากาศที่เป็นกันเอง ท่านก็ได้มีการมาจับไม้จับมือ มีการ บอกให้พี่น้องว่า ให้รักษาเนื้อรักษาตัว เดินทางกลับฐานที่มั่นด้วยความปลอดภัย บรรยากาศวันนี้เป็นบรรยากาศค่อนข้างที่จะอบอุ่นอย่างยิ่ง ซึ่งพี่น้องจาก กลุ่มพลังธรรมาธิปไตย พี่น้องสภาเกษตรกรไทยแห่งชาติและก็พี่น้อง แนวร่วมคนไทยรักชาติที่เราร่วมกันไปนะครับ ท่านที่เคารพครับ เมื่อเสร็จภารกิจตรงนี้ กลับมาฐานที่มั่นเกือบบ่ายสอง พี่น้องประชาชนก็จะ หิวข้าวเป็นเรื่องธรรมดา จากนั้นช่วงบ่ายๆมาฝนก็ตกเช่นเช่นเคยกับเมื่อคืนนี้ บรรยากาศตอนนี้ สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือกลัวจะเกิดโรคเท้าเปื่อยนะครับ เพราะนั้นก็ฝากพี่น้องที่อยู่ท้องสนามหลวงเราไปไหนมาไหนก็ได้โปรดระมัดระวังเรื่องเท้าแช่น้ำนานๆเราอยู่ที่นี่นะครับคือสนามหลวง ก็เป็นธรรมดาฝนตกก็มีการเหยียบย่ำไปก็อาจจะทำให้ หญ้าบางต้นบางยอดมันเกิดการเสียหาย มันคงเป็นการเสียหายเรื่องหญ้าซึ่งเราสามารถปลูกทดแทนได้ ตลอดระยะเวลาก็ต้องขอกราบประทานอภัยช่วงเดินทางอาจจะทำให้พี่น้อง มีรถติดอยู่ช่วงไม่กี่ไม่ถึงสิบนาทีนะครับส่วนใหญ่แล้วเราก็ได้รับความ สะดวกจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ จากทางสันติบาลจากหน่วยข่าวกรอง ได้ประสานงานให้เราอย่างดี และท้ายที่สุดตอนขากลับ เรากลับทางด่วน ก็ต้องขอบคุณทางการทางพิเศษนะครับที่เรากลับทางด่วนโดยไม่ต้องเสียเงินนะครับพี่น้องประชาชนที่อยู่บนหลังคารถอยู่หลังกระบะก็เป็นที่พอใจว่า ภาพอันสวยงามโดยเฉพาะเวลาเข้าโค้งนะครับพี่น้องก็กลับมาถึงที่นี่ พี่น้องที่เคารพครับ เมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องหญ้าตาย หรือสนามอาจจะเสียหายบ้าง แต่ก็มีทีวีช่องหนึ่งพยายามที่จะ ย้ำแล้วย้ำอีกเรื่อง